ไปแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับ ไป เลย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 
นี่หอมสายฟ้า นี่ เออพ่วงอันนี้พ่วง
โอ้ โห
ข้าวหอมพาชิล ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องน้องข้าวหอมพาชิล กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม คืออะไรอะแม่
เอช แอนด์ เอ็ม ยี่ห้อเสื้อผ้า
ยี่ห้อเสื้อผ้า เอช แอนด์
ใช่ ตอนนี้เราขึ้นมาดูวิถีชาวบ้านที่ม่อนแจ่มนะคะ ขับขึ้นมาจากสวนส้มปะเปาก็ประมาณ
ดูดิ นั่งเล่นแมวกันอยู่
ห้าถึงสิบกิโลได้ไหม
คือข้าวหอมอยู่อืม ดูซ้ายดิ
วิวก็คล้ายๆกับ
ไม่มีอะไรกั้นให้เลยอ่ะ
ภูทับเบิกเนาะที่เราไปมา
แอนกล้าเล่นไหมฟอร์มูล่าม้งอะ
หืม
กล้าเล่นเปล่า
กลัวไม่เอา
ไอ้แจ็คแป๊บโฮมาเล่นน่ะ
ขอดู ขอดูทั้งงาน
เดี๋ยวมันจะมีไอ้พวกเด็กน้อยแก๊ง drift อยู่มันจะ drift ให้ดู
เหรอ
นั่งคู่สองคนหนึ่งร้อยนั่งเดี่ยวหนึ่งคนห้าสิบ single rider นั่งไหมลูก เด็กเล่นมันน่ากลัวไหมครับเนี่ยเด็กเล่นได้ไหม
เด็กเด็กต้องซ้อนผู้ใหญ่อะครับ
อืม
พ่อต้องเป็นคนบังคับให้เด็กนั่งอะ
อืม
ข้าวหอมกล้าเล่นไหมคะ ไม่ <laughs> ไม่คำเดียว โอ้เสียงมาก่อนแล้วอะ หอมหลบนะ เป็นไงดีฟดีฟดีฟโอ้โห อ่ะ อันนี้เบรกมาอันนี้พี่เขาเบรกมา อันนี้พี่เขาแบบ slow life นี่หอมสายฟ้า นี่ เออพ่วงอันนี้พ่วง โอ้ เออ เออน่าสนุกนะพี่เขา
สนุกดิ
เออเขาเก่งเฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ ไอพี่เขาน่ารักนะ <laughs>
เบรกแบบยางไหม้เลย
แม่น้องร้องไห้เลย
อืมน้องร้อง
น้องกลัว รองเท้ากระจายไปข้างนึงเยอะ
อืม
ร้องแท้น้องหายค่ะ
อืม รองเท้าหายไปข้างหนึ่ง
นู่นกระเด็นอยู่นู่นรองเท้า
<laughs> ถึงกับร้องกันเลยทีเดียว ร้องแล้วหนึ่ง
พอพี่พอแล้วไม่น่าเล่นหรอกลูกมัน
เอาไหม
มันอันตราย
มันแรงไม่น่าเล่นหรอก ลุย
เขาเซียนเขาเซียน จะไปด้วยเหรอ
อันนี้ตัวท็อปเลยนะ
บ๊ายบาย โชคดีนะ
น้องตก
อยู่ข้างบนเย็นนะข้างบนเย็น
แต่ทางแต่ทางนี่แบบ วิบากมากอะ
เออ โอเค ถึงแล้ว ชุบ
เอาลองไหมตัวเล็ก
ไอตัวเล็กไม่อยากเล่นแล้วไม่ได้ลูกรับแขกไม่เหรอเราเรารับแขกไม่ใช่เหรอ เราต้องตัวนำดิ เออ เออเอาแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวน้องเขา โอเคจะสตาร์ทอยู่นี่
สตาร์ทสตาร์ท
อ๋อเอาไปนู่นใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวสนใจตัวเล็กมากกว่า สนใจตัวเล็กมากกว่า เอาเอาดูดิเก่งอ่ะดูดิเนี่ยเป็นไงโชว์โชว์แขกแล้วไปแล้วไปแล้ว ปล่อยทิ้งเลยเหรอ ปล่อยทิ้งเลยอ่ะ ปล่อยทิ้งเลยโอเคเดี๋ยวเราเล่นกันนะ
เดี๋ยวขอเก็บบัตรด้วยนะครับ
ปล่อยเก็บไว้
เบรกดึงนะครับเลี้ยวใช้ขาบังคับเนาะครับผมห้ามห้ามเอาขาลงไปเบรกแล้วก็ห้ามปล่อยเบรกนะ
โอเค
ถ้าไม่ดึงเบรกคว่ำได้นะครับค่อยๆไปนะครับ พร้อมมาไปแล้วนะดึงเบรกตลอดทางช้าๆนะอย่าประมาทนะครับ
เดี๋ยวประมาทเดี๋ยวมันคว่ำเขาบอก ไปแล้วนะครับลงแล้วนะครับ เฮ้ยเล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 ย
อู้ต่อกันเลยนะ เป็นไง เทียบต่อกันเลย น้าออยกับพ่อโจมาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นไง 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 ลงดี ลงดี
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ กินอะไรครับ กินอะไรครับลูก กินไอศครีมเหรอลูก อร่อยไหม ไหนไหนไหน คืออะไรอ่ะ คืออะไรครับ คือน้ำเหรอ ระวังรถ ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไรครับ บอกบอกพี่ก่อนชื่ออะไร กินอย่างเดียวเลย โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โห ใช่ใช่
โอ้ยกอดมาก
ไปไปชมวิวรอไหม ชมวิวรอเดี๋ยว ระวังเดินจะสะดุดนะ อุ้ยวิวดีมากเลยโอ้บรรยากาศดีมากระวังตกนะจ๊ะ นั่งได้จ้ะ แต่ระวังตกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้อ่ะอ่ะขึ้นไปนั่งค่ะ อ่า สูงสุดของม่อนแจ่มนะครับ นี่บรรยากาศจะเที่ยงแล้วนะยังยังบรรยากาศดีอยู่อากาศดีมาก
กลัวตกอะ น้องมาไว้ในในหน่อยกลัวตกกลัวน้องตก
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟยอดดอยม่อนแจ่มนะจ๊ะ
อันนั้นคือจุดสูงสุดของมันจะนู้
ใช่ เป็นจุดสูงสุดของม่อนแจ่มมานั่งชมวิวกัน
โอ้โห
แล้วก็ทานกาแฟชิลๆนะ
พอเราอยู่ห้องวินอะคือแบบนี้เลยจะเห็นทุกอย่างเป็นอันเล็กๆเหมือนของเล่นอะ
ใช่ ถ้าเกิดช่วงไหนที่อากาศเย็นๆ แล้วข้างล่างมีทะเลหมอกนะคะ แม่ว่าน่าจะแบบ
สวย
สวยมากๆ
วันนี้นะคะน้องข้าวหอมสั่งเป็นนมสดร้อนนะคะ เพราะว่ากินเย็นบ่อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อากาศ
อากาศเย็นนะคะ
เย็นด้วยหนาวด้วยก็เลยกินนมสดร้อนแม่แอนคือสั่งอะไรคะ
แม่สั่งเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งร้อนเหมือนกัน
ร้อน พอโจ้
คาปูร้อนค่ะ
ของน้าออยก็เป็นเย็นก็คืออะไรเย็นนะ
ค่ะเอ่ออเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่
ใช่
เพราะว่าไอ้ช่วงนี้มันหลุมเยอะ
แล้วเขาก็เมาส์มอยอะไรกันไม่รู้ เขาเมาเรื่องที่เขาขี่ฟอร์มูล่าวิว
ของจริง
เอ้ยฟอร์มูล่าอะไรนะน้าออย
ฟอร์มูล่าม้ง
มงสนุกไหม
โอ้โห
มันไม่เร็ว มันไม่เท่าไหร่ มันมันสนุก
ถ้าถนนมันดีๆอ่ะมันก็อาจจะสนุกกว่านี้ อันนี้มัน อันนี้ถ้าแบบให้พวกที่เขาขับเก่งๆเขาขับให้ก็จะอีกแบบ
ก็จะดีอีกแบบหนึ่งคนละ feel เนาะ feel เราขับเองก็จะอีกแบบหนึ่ง
แต่มันอันตรายพอสมควร
ใช่
แม่ดูสิ
แต่เด็กสองคนนั้นเก่งมาก แบบรับแขกอ่ะเออเขารับแขกเอาเหรอเราให้ไม่อยากขับไม่เอา
เขา ทำไมรู้ป่ะเพื่อนจับขึ้นรถมา
เออเป็นไงเออไทย เสร็จแล้วต้องชมเขานะ
ปล่อยทิ้งลงเหว
ใช่ แล้วก็ต้องชมเขาเก่งจังเลยอะไรอ่า
โอ้โหเลยนี่มาพอดีเป็นไง
ดีมาก
กาแฟดีใช่ไหมดูดูคาปูชิโน่เขาดิ ดูดิ สวย
มาดูของน้อง
หน้าตาดีหน้าตาดีไม่กาแฟเย็น
คือมันนวลมากเลย
อเมริกาโน่ black coffee
อร่อย
คนหรือยังลูก
คนแล้วค่ะ
โอเคโอเคที่กินกันเดี๋ยวเราจะลงอย่างม่อนแจ่มเข้าที่พักละเพลินแล้วนั่งกินกาแฟไปแล้ว ชมธรรมชาติไป
อร่อย มันนวลมาก
ชิล
เลยนะ
ชิลเวอร์ชิลเวอร์
แปลกมาก
รสชาติเขาบอกว่าเหมือนไอ้นี่
รสชาติเหมือนอะไรนะคะเหมือนเมลอนคล้ายๆแตง
แบบหน้าตาเขาชัดมากเลย
เออน่ารักดูนี่แตงนี่หอมแปลกไหมดูแต่บ้านเราไม่มีอ่ะเดี๋ยวแม่จะชิม
อ๋อเนี่ยมันมีสองสีอะฮะ
ขอลองหน่อย
สีเหลืองกับสีม่วงเห็นไหมของน้องน้องนอนน่ารักจังเลย
โอ้เหมือนเหมือนมันเหมือนไอ้นี่เลยมันเหมือน
เหมือนกีวี
อืม
อืม
กินเหมือน
หอมมาก
กินเหมือนแตงปะโอ้น้องเขาหลับ
กลิ่นเหมือนแตงก็แต่ว่ากลิ่นหอมกว่า
อืมเอาไม้ใหม่ดิลูกไม้นี่ดิ
หอมมาก
แต่ไม่หวานเนาะมันมัน
หอมอยู่
มันมัน
สดชื่น
หอมหอมสดชื่น
อืม
แช่เย็นนี่จะ
ต้อง
เหมือนเหมือนแตงกวาผสม
เอาไม่กินอ่ะลูก
เหมือนกลิ่นมันแตงกวา
เอาไม่กินก็ไม่กินสำหรับผมนะ ไม่ถูกจริต
เอาโลนึง
อ๋ออ๋อ
ถ้าเอารถมาเองอ่ะแม่จะเอาเยอะ
ขิวใช่ไหมสำหรับพี่
อืมมันฉุนฉุน
แต่ผมว่ามันหอมดีนะ
อืมแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
มันหลายอย่าง
แล้วก็หอมเป็นไงกินเลยข้าวหอมชิมมาเมื่อกี้
สดชื่น
กลิ่นมันคล้ายๆแตงผสมเมลอนเมลอน
นึกไม่ออกว่ามันเหมือน
แต่ก็หอมไม่กินใช่ไหมเมื่อกี้
กลิ่นมันเหมือนหลายๆอย่างมาผสมกันอ่ะ
โอเคโลละห้าสองเปปิ
โน
สีเหลืองอ่ะตอนที่มันยังไม่ได้ปอกเปลือกเหมือนมันอ่ะ
เมลอน
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ยกถัง
หอมยัง
ละสองร้อยห้าสิบเอาถังไหนคะข้าวหอมถังนี้นะ
อืม
ถังนู้น
ทางนี้
ถังดำใช่ไหมคะ
กินหมดไปเนี่ย เยอะเนี่ย
นี่เราได้ของฝากติดไม้ติดมือเป็น อะไรนะเปปิโนอะไรเมลอนนี่แหละ
เปปิโนเมลอนกับ
ไม้แปลกกับสตรอเบอรี่
แต่ในว้าวมากเลยนะ ว้าวตรงไหนปะถังละสองร้อยห้าสิบอะลูกไม่วะ
เดี๋ยวแม่จะไปรีวิวให้ดู
เนี่ยให้ดูให้ดู ลูกแบบ
ใหญ่
ไหนขอชิมหน่อย
ดูดิ ใหญ่ไปไหนอะ
เงางามจังอะ
อ่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ดูดิโอ้โหของแม่ลูกเบ้อเร่อเลยขยับรถหน่อยมาฝั่งนี้หน่อย
ยอดเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นลูกใหญ่ขนาดนี้
จริงจริงยังไม่เคยเห็นจริง
นี่ไปชุบน้ำตาลป่ะ
นะ อ่าเลยหนึ่งสองสาม โอ้โหพ่อกับแม่หวาน ดูหน้าข้าวหอมกินไหม ข้าวหอมมันลูกเล็กก็เปรี้ยวสิลูกต้องลูกใหญ่อย่างนี้หวานชิมดู
ละลายในปาก
เหรออุ้ยอร่อยอ่ะ อ่ะอ่ะ
ข้าวหอมหมดแรง ต้องให้น้าออยช่วยอุ้มนะคะ ตอนนี้ทุกคน